สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาลง หนองอีกแล้วครับผม เมื่อนี้เป็นหนองบ้าน เมฆ อำเภอ สุวรรณภูมิครับ ตรงไหนตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม แค่สองร้อยฟังหนึ่งร้อยบาทครับผมแต่ผมพูด เดี๋ยวแต่ติดตามในกล่องก็อาจจะได้ปลาเดี๋ยวจะเปิดกล่องให้เบิ้งครับ ฐานฟังก็ให้ อร่อยด้านทุ่ง ไปปลาผู้เป็นได้ให้เบิ้งครับไป ตัวนี้ ใส่เสือตัวนี้ครับ
ตกปลาหาอยู่ให้กิน ไอ้ขวัญเด้อมื้อนี้ไอ้ขวัญหมานี่วะเนาะไอ้ขวัญเนาะ คุณค่ะเนาะ <laughs> ว่าถึงเวลาถือไอ้ติพนาก็เจ้าอ่ะเอามันหมาน้ำกันค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ มันหมานค่ะพี่น้องหมานมาน้อยพันหลักพี่น้อง นี่พันหลักค่ะหมานมาน้อยพันหลักไหนเอามาเบิ้งน้ำกันค่ะ พันหลักสิหมานบ่ <laughs> บ่หมานซ้ำพี่น้อง บ่หมานค่ะโอ้หมานเสยได้ปลาตัวนั้นอยู่ ปลานิ่นตัวหน่อยเนาะค่ะ เล็กตัวละโอ้หมานนี่ตัวนี้แหม่ ประมาณสิบนาทีแรกพี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ โอ้ได้ปลา จีนหน่อยตัวหนึ่งค่ะ นี่
เบิ้งตัวปลานะพี่น้อง มาครับพี่น้อง แหนี่ว่ามันมีอาการตั้งแต่ว่านลงไปครับสิติดให้เฮาบ่ สิมีตัวหลงเหลือบ่ มีอาการ อ๋อเบิ่งเด้อมันจะอยู่ไหมบ่ ดึงกันว่านี่โอ้ยไปแล้วรอด <laughs> มีอาการนี่พี่น้อง ตั้งแต่วานนี่ตอน <laughs> ปลอบใจเจ้าของเนาะ <laughs> เอาตำตำ ตำอยู่ตำอยู่ ตำอยู่ตำอยู่ ตำอยู่บ่รู้อีหยัง โอ้ยของบ่คืออยู่ตัวนี้นะ โอ้ยมันมากไหนเอก สามตัวสามตัวบาทนี่คือแล้วคือแล้ว ปลาแดกเฮ็ดปลาแดก <laughs> เออหลายเลยบาทนี่ เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาแดก แม่เฮ็ดปลาแดกกับปลาทูเข้ม <laughs> นี่ เจอฝูงปลาแล้วพี่น้อง เจอฝูงปลามากไหนบู ตัวที่สองครับตัวที่สอง ที่สาม เอา คือแล้วคือแล้ว ตัวปลาพี่น้องตัวปลาสามปีพนะเพิ่นว่า เนี่ย ปลาสามปี ปลาทูปลาทูปลาทูอีกแล้ว นี่ โอ้ยมีแต่ปลาทู ปลาทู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 สามปี ปลาทูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังนี่
ไปเนี่ย
เออบ้านนี้
เอาว่ะ โอ้ยปลารถจันทร์บ่วะ เออปลายังกับเบิ่งเอา
โอ้ยเจ้าสิบ่รู้จักปลาติ
เออปลาไหนปลาไหนปลาไหน
โอ้จับดีๆนะจับอันนั้นมันน่ะ สั้นขึ้นจักหน่อยเห็นแต่หัวโอ้ <laughs> ท่าจับ โอ้พี่น้องหมานอยู่ค่ะเอา
มันว่านไปมันกับบ่เสียแม่
ก็เลยเมื่อยเนาะก็สิเมื่อยที่มือซื้อเนาะค่ะโอเคค่ะมาจากไสค่ะเนี่ย
มาจากตำบลหัวโทนครับ
โอ้มาจากทางบ้านน้ำค่ำหมุนวะติ
แม่นแม่นครับหัวโทนหัวโทน
ค่ะหัวโทนค่ะก็ได้ โอ้ยบัตรสามสองร้อยเนาะ
สองร้อยครับ
ถึงตัวละห้าสิบบาทบ่
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ
ตังมาเรียนน้ำเนาะ ได้บ่เนาะทางนี้
นี่แหละครับได้ปลาสามตัวเลย
เจ้ โอ้ได้ปลาสามตัว ถึงตัวละร้อยอยู่ดอก อันนี้นี่ค่ะ ปลาคือตัวน้อยแท้ปลานี่มันสมควรตัวใหญ่เด็กปลา ปลาในไหม มันว่าแม่นดอกเต็มที่ก็สิปีหนึ่งบ่ นี่แหละค่ะพี่น้องผลงานสมควรกลับมันสิกลับราคาได้สิ บัตร สองร้อยหน่อยปลานี้เทียปลาจีน
บ่ตัวน้อยหรอกปลาจีน
อีกสองปีมันจึงลง
ไล่สองขึ้น
เนาะ
สองโลขึ้น
อันนี้มันตัวน้อยพ่นเนาะพ่อเนาะ
และนิ้นใหญ่ตัวหนึ่ง คู่หนึ่ง
นี่ค่ะพ่อคนหมานอีกแล้วเจ้าอยู่บ้านคู่เมืองมันบ่
เมียนจ้ะ
แต่กันนะปลา โถจะขึ้นหมานแท้ มดน้อง
อันนี้บัตรฟัง
มดน้องหมานอยู่ผู้เดียว
อันนี้บัตรฟัง
ร้อยหนึ่งทีนี่
บัตรแพ้แม่นนะอันนั้นบัตรแพ้อยู่พุ่น
ปลาฟังแกคนนี่
อีกถุงหนึ่ง ฟังผู้เดียว
ใส่
นี่แหละเนี่ย
เสียแดงเนี่ย
เนี่ยไอ้นี่
ดิ
ไอ้นี่อยู่ในแพ้
ปาดบัตรฟังร้อยเดียวพี่น้องเอ้ยอ้อมน้องเอ้ยไผได้ซ้ำเจ้าเด้อขอเห็นแต่สองซ้ำตัว
นั่นไอ้
โอ้หมานนี่ดี มื้ออื่นบ้านหนองบัวเลิงมันบ่
แม่นน่ะ
มึงเจ้าไปอยู่บ่
ไปไป
เออสิไปคือกันพอกันอยู่อีกน้องหนึงพุ่นล่ะ
ไปเมืองปานบึกไง
บึกใหญ่แม่นบ่
เอาปลาบึกไงลงสองตัว
แม่แม่แม่ โอ
ตัวละสิบแปดโล
้ โอ้ไผสิได้เนาะบัดนี้ได้หลายปานนี้เด้บัตรฟังเนาะร้อยเดียวก็คุ้มค่าแล้ว โอ้ยซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่นี่หมานอยู่ค่ะหมานอยู่ดอกหลายก็มูนั่นล่ะ อืม
ลงเฟซเลยแต่ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆปลาจีน
แน่ค่ะพี่น้อง <laughs> มันหมานค่ะพี่น้องนี่
นั่นได้ถังอาจจะไปเปิดเบิ่ง
กินก็ตำบักหุ่งกินข้าวปลาเนาะ โอ้คือคือพุ่น พุ่นเพิ่นย่ำบักหุ่งอยู่พี่น้อง กินข้าวปลา กินข้าวป่ากินข้าวปลา
มีแต่ปลาจีนบุรี มันตื่นขวดที่มันมา
มันหลายยำขวดน้ำแล้วนั่น คุ้มค่าบ่โอ้พี่น้องบัตรสองร้อยถามว่าคุ้มค่าบ่วะติ ก็สิว่าคุ้มอยู่ติพี่น้อง คุ้มค่าซ้ำ
มีแต่ปลาขี้ก้าง
คุ้มค่าซ้ำ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามกับปูปลานิ่นกับปูปลาตะเพียน
ปลาจีนยังคือตัวน้อยแท้บ่เคยเห็นปลาจีนตัวน้อยปลานี่จักเถื่อพี่น้องเอ้ย
ปลาสามปีเพิ่นว่ามันบ่แม่นหรอก
ดี ดีก็บ่ได้ดอก ดีก็บ่ได้อยู่ดอกพี่น้อง อ๋อนี่แหละผลงานพานรักค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮา ผลงานของบันเม็กค่ะพี่น้อง ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องบัตรสองร้อยนะคะแพฟังร้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง บัตรที่นี่ก็สิได้พาพี่น้องนะคะกลับบ้านตัวบัตรที่นี่
ฮะ
เพิ่นปิ้งกินอยู่ข้างน้องมันจะแซ่บค่ะพี่น้องปลานิ่นโอ้ย เฮาบ่ปิ้งเนาะเฮาต้มอย่างเดียวเฮาฮ้อนปานนี้กินปิ้งบ่ได้ดอกต้มอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าค่ะน้องนาค่ะบัดบ้องน้องบัวเรื่องนะคะพี่น้องเด้อปลาบึกใหญ่ว่าสั่นค่ะสิบแปดสิบเก้ากิโลเพิ่นเอาไปปล่อยค่ะพี่น้องมีรางวัลให้คือกันค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
เนี่ยสองร้อยเฮา
นี่ค่ะพี่น้องบัตรสองร้อยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดปลาจีนสิบเอ็ดตัวครับนี่แหละครับนอกนั้นก็เป็นปลานี่ครับ
ปลา ขาวปลานิ่นปลาใน
ปลาตอง
เออปลาปลาตองสองตัว
ปลาตองหน่อยสองตัว
ปลาตองก็เป็นตะปิ่งแซ่บเลย
นี่หนึ่งสอง
อืม
ปลาตะเพียนหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปลานิ่นตัวหนึ่ง
อืม มันนี่หมานอยู่ดอกเนาะ หมานอยู่ดอก
คุ้มอยู่บ่สองร้อยนี่
ก็สิคุ้มตัวใดอยู่ผู้เพิ่นบ่ได้ก็มีไหมตามที่เห็นล่ะพี่น้อง
แค่อยู่ข้างกันได้สามตัว